วันนี้นักศึกษาจะได้ทดลองเตรียมตำรับยาชาที่ใช้ทางทันตกรรมด้วยกัน 3 สูตรครับ ประกอบด้วยสูตรที่ 1 Lidocaine Hydrochloride with Epinephrine for Injection สูตรที่ 2 6% Lidocaine Cream และสูตรที่ 3 Surgical Ointment ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สูตรที่ 1 Lidocaine Hydrochloride with Epinephrine for Injection สารที่เป็นส่วนผสมในตำรับมีดังนี้ 1. Lidocaine Hydrochloride 2. โซเดียมคลอไรด์ 3. Citric acid 4. โซเดียมเมตาไบซัลไฟต์ 5. 0.1% อีพิเนฟริน 6. Sterile Water for Injection และ 7. 10% โซเดียมไฮดรอกไซด์ ขั้นตอนการผสมสูตรมีดังนี้ 1. เตรียมชั่งและตวงสารที่ใช้เป็นส่วนผสม โดยชั่งลิโดเคนไฮโดรคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์ ซิตริกแอซิด และโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์ด้วยกระดาษชั่งสาร ตวงสารผสมที่เป็นน้ำ คือ 0.1% อีพิเนฟริน และ Sterile Water for Injection 2. เติม Sterile Water for Injection ปริมาตร 70 มิลลิลิตรลงในบีเกอร์ 3. แบ่งเติมลิโดเคนไฮโดรคลอไรด์ทีละน้อย คนให้ละลายจนครบปริมาตรตามสูตร 4. เติม 0.1% อีพิเนฟริน คนจนสารละลายเข้ากัน 5. เติมซิตริกแอซิด โซเดียมเมตาไบซัลไฟต์ และโซเดียมคลอไรด์ คนจนได้สารละลายใส 6. ปรับปริมาตรยาฉีดด้วย Sterile Water for Injection ให้ได้ปริมาตร 100 มิลลิลิตร โดยใช้กระบอกตวง 7. วัด pH ของสารละลาย และปรับ pH ด้วย 10% โซเดียมไฮดรอกไซด์ ให้ได้ pH ระหว่าง 5 ถึง 5.5 8. กรองผ่านตัวกรองขนาด 0.2 ไมครอน ใส่ลงในไวออลขนาด 10 มิลลิลิตร ทั้งหมด 3 ขวด 9. ปิดฝานำใส่ซอง แล้วติดฉลากยาให้เรียบร้อย
สูตรที่ 2 6% ลิโดเคนครีม สารที่เป็นส่วนผสมในตำรับมีดังนี้ค่ะ 1. ลิโดเคน 2. ไทมอล 3. ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ 4. คาร์โบพอล NF 940 5. ครีโมฟอร์ EL และ 6. Water ค่ะ ขั้นตอนการผสม 1. ชั่งลิโดเคน ไทมอล และคาร์โบพอลด้วยกระดาษชั่งสาร 2. ตวง IPA ครีโมฟอร์ EL และน้ำ ด้วยกระบอกตวงตามขนาดที่เหมาะสม 3. เติมลิโดเคน ไทมอล ผสมให้เข้ากัน เติม IPA ลงในโกร่ง คนสารผสมจนละลายเป็นเนื้อเดียวกัน 4. เติมครีโมฟอร์ EL ลงในสารผสม ครีโมฟอร์เป็นสารหนืดต้องรอให้ไหลลงจนหมด แล้วคนสารผสมให้เข้ากัน 5. ค่อยๆ โปรยผงคาร์โบพอล 940 ลงในโกร่ง ผสมให้คาร์โบพอลกระจายตัวไม่จับกันเป็นก้อน 6. ค่อยๆ เทน้ำตามปริมาตรลงในสารผสม พร้อมกับปั่นสารผสมในโกร่งจนได้เนื้อครีมเนียนละเอียด 7. บรรจุเนื้อครีมลงในตลับและติดฉลากยาให้เรียบร้อย สูตรที่ 3 Surgical Ointment สารที่เป็นส่วนผสมในตำรับมีดังนี้ค่ะ 1. เบนโซเคน 2. White Petrolatum 3. Clove Oil ขั้นตอนการผสมสูตรมีดังนี้ค่ะ 1. ชั่ง White Petrolatum บนกระดาษพาราฟิล์ม 2. ชั่งเบนโซเคนด้วยกระดาษชั่งสาร 3. เติมเบนโซเคนลงในโกร่งบดยา 4. หยด clove oil ตามปริมาตรที่กำหนด จากนั้นบดผสมเบนโซเคนและ clove oil ให้เข้ากันด้วยลูกโกร่ง 5. เติม White Petrolatum ด้วยวิธี Geometric Dilution วิธี Geometric Dilution เป็นการผสมตัวยาที่มีปริมาณน้อยกับเบสอย่างละเท่าๆกัน แล้วเติมเบสที่เหลือในปริมาณที่เท่ากับสารผสมที่มีอยู่เดิม จึงผสมให้เข้ากัน ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ครบปริมาณตามสูตร 6. บรรจุใส่ตลับยาและติดฉลากยาให้เรียบร้อย